นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กราบนมัสการพระท่านสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม ญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรมะทุกชีวิต ก็อาตมานั่งรถมาจาก คลองเตย ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ มีงานเปิดตัวหนังสือ งานเปิดตัวหนังสือของนักเขียนกวี ลูกศิษย์อาจารย์คมทวนคันธนูเนี่ย ทรัพย์สวง ศรีหไสยา ก็เป็นบทกวีที่บรรยาย นก เจ็ดสิบชนิด บรรยายเป็นบทกวีมีภาพประกอบด้วยสวยสดงดงาม ทางเจ้าของหนังสือเนี่ยส่ง หนังสือไปให้อาตมาพร้อมลายเซ็น พร้อมทั้งกับ นิมนต์อาตมาไปร่วม งานเปิดตัวหนังสือนี้ด้วย อาตมาก็ชั่งใจแล้วชั่งใจอีก เพราะว่างานเป็นเวลา บ่ายสองถึงบ่ายสามโมง อาตมามีเวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสำหรับการเดินทางจาก ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มาที่นี่ ชั่งใจว่าจะทันไม่ทันนะ ถ้าไม่ทันก็จะตัดคิวที่โน่นเพื่อรักษาคิวที่นี่ไว้ ทำไปทำมาก็ทันเพราะว่าขึ้นทางด่วนแต่รถติดหนักหนาสากันเหลือเกิน กรุงเทพมหานครนี่เป็นอะไรที่ มันเป็นบาปที่จำเป็นหรืออย่างไร รถติดเนี่ยเนาะ ไม่ปราณีปราศัยเราเลย อาตมา ได้แนะนำ ผู้มีส่วนรับผิดชอบว่า ทำไมคุณจะต้องมาแก้ปัญหาบนท้องถนนนะ ในเมื่อถนนเนี่ยเป็นตัวปัญหา คุณถมคลองเนี่ยเอามาทำเป็นถนน จนกระทั่งพื้นที่การเดินเรือเนี่ย น้อยลง สมัยก่อนเราไปไหนมาไหนด้วยเรือจนกระทั่งกรุงเทพได้รับฉายาว่าเวนิสตะวันออก ทำไมคุณลืมคุณค่าของคลองนะ แล้วหรือ แล้วคุณก็มาติดแงกบนท้องถนนเนี่ยสุขภาพจิตเสียหมดเลยนะ เมื่อกี้อาตมานั่งรถมาเนี่ยคนขับรถ แท็กซี่ก็บ่นแล้วบ่นอีกทำไมติดขนาดนี้ทำไมติดหนักเหลือเกิน เนี่ยก็ไม่มีคำตอบ คนขับก็เครียดคนนั่งก็เครียด <laughs> อาตมาก็ว่าเอ๊ะ เมื่อวานนี้ก็มาไม่ทันคิว ที่ชมัยมรุเชษฐ์วันหนึ่งแล้ว วันนี้จะไม่ทันอีกวันหนึ่งหรือแม่ก็รู้สึกเสียดายคิวที่นี่บอกตรงๆว่าอาตมามาที่นี่เนี่ย อาตมารู้สึก พยายามรักษาคิวให้ถึงที่สุดนะไม่พยายามที่จะ สั่งยุติคิวยกเลิกคิวง่ายๆ เพราะว่ามาที่นี่เนี่ย มันเป็นอะไรที่แสดงถึงความรักอ่ะ ที่จะมา อะเถอะก็นั่นเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแล้วก็มาถึงทันเวลา ขณะนั่งอยู่ในรถเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึง อาตมามีความรู้สึกกระหายน้ำเป็นกำลังนะ สอบถามคนขับรถแท็กซี่ว่าคุณมีน้ำขวดสำรองไว้ในรถของคุณบ้างไหม เขาไม่มีเนาะ แม่คนนี้ช่างเหมือนอาตมาเลย นะไม่มีความรอบคอบ จริงๆอาตมาเนี่ยควรจะมีความรอบคอบ ควรจะพกน้ำมาด้วย แต่ก็นั่นแหละก็เรียกว่าไม่ได้พกมา ดังนั้นพอมาถึงเวทีชมัยมรุเชษฐ์เนี่ย ดื่มน้ำไปแล้วสองขวดนะเนี่ยโยม ทางเจ้าหน้าที่จะจัดสรรน้ำขวดเล็กๆให้ แต่พอมาเห็นว่าเป็นท่านจันทร์ก็เลยเอาน้ำขวด <laughs> ขวดขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยถวายสองขวดเข้าไปแล้ว พี่น้องต้องเข้าใจด้วยนะ ร่างกายเราเนี่ยมีน้ำอยู่สามส่วน โลกเราก็มีน้ำอยู่สามส่วน เพราะนั้นการดื่มน้ำให้มากพอเนี่ย จึงเป็นผลดีแก่สุขภาพร่างกายโดยประการทั้งปวง ตอนนี้กลับมาสู่ประเด็นที่ทาง เอ็ม ซี พิธีกร กิจ กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ ว่าด้วยเรื่อง จะลากประเทศยักษ์ใหญ่คือประเทศอเมริกาเนี่ย เข้ามาเกี่ยวพันกับ อาเซียนมีไทย มีกัมพูชา มาเลเซีย และประเทศในบริเวณบ้านเดียวกับเราอะ จริงๆประเทศยักษ์ใหญ่เช่นอเมริกาเป็นต้น เราก็รู้กันเป็นที่ประจักษ์เลยทีเดียวว่า เขาเป็นประเทศที่ยุแยงตะแคงรั่ว เป็นประเทศที่ป่วน นะในขณะที่ประเทศหลายประเทศนี่ป่วย อย่างเราเนี่ยเป็นประเทศที่ป่วย จริงๆจะเรียกว่าเป็นคนป่วยแห่งเอเชียก็ได้ เป็นคนป่วยแห่งเอเชียก็ได้ประเทศไทยเนี่ย ค่อนข้างเป็นภาวะผู้ป่วย ส่วนประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นผู้เปื่อยเลยละเปื่อยเลย ยิ่ง การแสดงออกของประเทศเกาหลีใต้ ที่พยายามที่จะมา ล้วงลึก ใช้คำว่าล้วงลูกไม่ได้หรอกล้วงลึกไปถึงการ บริหารจัดการเพื่อเอาคนผิดมาลงโทษ ต่อกรณีล่วงละเมิดพลเมืองเกาหลีใต้เนี่ย อันนี้คนเกาหลีโดยเฉพาะรัฐบาลเกาหลีเอาจริงเอาจังเลยนะ ไม่พยายามที่จะเก็บงำซ่อนเร้น การแสดงออกใดๆทั้งสิ้น เมื่อพลเมืองของฉันคือพลเมืองของเกาหลีใต้เนี่ย มาเสียชีวิตในผืนแผ่นดินกัมพูชา เกาหลีใต้ก็จะต้องพยายามเดินหน้าให้ถึงที่สุด เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของชีวิต ประชาชนชาวเกาหลีใต้ อันนี้ฟังแล้วก็น่าชื่นใจนะ ประเทศเกาหลีเนี่ยที่เขาพัฒนาประเทศเขา ไปสู่ประเทศค่อนข้างคลีนขาวสะอาด ขนาด ประธานาธิบดีของเขาก็ติดคุกมาก่อนประเทศไทยซะอีกอ่ะ เนี่ยเรา มองดูว่าประเทศไทยเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีติดคุก ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของประเทศไทยในระดับหนึ่ง แต่ปรากฏว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ย ผู้นำของเกาหลีใต้เนี่ยติดคุกก็แล้ว บางคนถึงขนาดโดดภูเขาตายอ่ะ โยมได้ยินไหม นั่นแหละผู้นำของเกาหลีใต้ ก็ถือว่าเป็น ความละอายชั่วกลัวบาปหรือฮิริโอตปะ ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ มาเต็มที่มาแรง อาตมาเองก็ก็มองดูว่าการทำการเมืองให้ใสสะอาดกับการมีประเทศที่ดีเนี่ยมันเป็นของคู่กัน คุณจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าการเมืองในประเทศนั้นสกปรกและจะทำให้การเมืองใสสะอาดเป็นไปไม่ได้ พูดตามความจริงเนี่ยนะ ถ้าคุณทำประเทศให้คลีนให้สะอาดเนี่ย เดี๋ยวอย่างอื่นก็ดีไปโดยปริยาย คุณป้าประยูรอายุเจ็ดสิบสองปีอยู่ที่ แถวสมุทรสาครเนี่ย ท่านไปเลี้ยงหลาน หลานไปเรียนอยู่ที่ เอ็น แซด โยมทราบไหม เอ็น แซด คือประเทศอะไร ตอบสิโยม คุณป้าประยูรอายุเจ็ดสิบสองปีปกติอยู่ประเทศไทยเนี่ยต้องกินยาตามหมอสั่ง ตอนนี้สามปีคุณป้าประยูรไปเลี้ยงหลาน หลานไปเรียนอยู่ที่ เอ็น แซด คุณป้าประยูรไม่ต้องกินยาเลย ตลอดสามปี กลับมาสู่ประเทศไทยคุณป้าประยูรกลับมากินยาใหม่ แปลกเนาะคนเดียวกันแท้ๆอยู่ เอ็น แซด ไม่ต้องกินยา แต่พอกลับมาสู่ประเทศไทยต้องกินยา เอ็น แซด คือนิวซีแลนด์โยมไหม ไปประเทศนิวซีแลนด์ไม่ต้องกินยา จะกินยาได้อย่างไร อาตมาดื่มน้ำขวดของนิวซีแลนด์นะโอ้โห อย่างกับน้ำที่ไหลมาจากสวรรค์นะ น้ำเขาสะอาดบริสุทธิ์ดื่มแล้วดับกระหายได้อย่างดี พูดตามความจริงประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย เป็นประเทศสะอาด สะอาดมาก เพราะว่าการเมืองของเขาเนี่ยค่อนข้างสะอาด เราทราบว่าพาสปอร์ตของคนนิวซีแลนด์เนี่ย สามารถที่จะเข้าได้แทบทุกประเทศในโลกนี้โดยที่ไม่ต้องทำวีซ่า เดี๋ยวไปจะเข้าใจไหม เขาใช้คำพูดว่าวีซ่าเนี่ยแข็งแกร่งมาก เนาะ วีซ่าของนิวซีแลนด์ เอ็น แซด เนี่ยแข็งแกร่งมากหนึ่งนิวซีแลนด์ สองสิงคโปร์เนี่ยวีซ่าแข็งแกร่ง ญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้าขั้นแข็งแกร่งนะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้าขั้นแข็งแกร่ง ไม่ต้องกล่าวถึงสแกนดิเนเวียเป็นประเทศนอร์เวย์เดนมาร์ก นะอะไรอยู่แถวๆนั้นน่ะ ก็ก็เป็นประเทศที่มีวีซ่าแข็งแกร่งอยู่แล้ว เพราะการเมืองเขาแข็งแกร่ง เราต้องยอมรับนะ การเมืองเขาแข็งแกร่งแต่การเมืองแข็งแกร่งแบบนั้นเขาเก็บภาษีขนาดไหน เก็บภาษีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโยม เก็บภาษีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะกว่านั้น แต่ประชาชนก็ยอมเสียภาษีเพราะว่า เพราะอะไรรู้ไหม ประชาชนรู้ว่าเงินที่เขาเสียไปเนี่ย มันจะถูกจ่ายไปกับอะไร ความใสสะอาด แน่นอนประชาชนที่จ่ายเงินภาษีไปแม้จะหลายสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประชาชนก็รู้ว่าจริงๆเงินจำนวนนั้นน่ะก็จะกลับมาหาเขาเองเนี่ยเป็นเงินออมสะสม ให้กับประชาชนพลเมืองในประเทศนั้น โดยที่ไม่ได้ หกเรี่ยเสียราชไปแต่ประการใด ถามว่าทำไมคนไทยจึงหลบเลี่ยงภาษีกันค่อนข้างเยอะ แม้กระทั่งทำบุญทำทานอะไรก็พยายามขอลดหย่อนภาษี อาตมาก็ไม่เห็นด้วยกับการลดหย่อนภาษีเท่าไหร่นะ ถ้าเรามองดูว่าภาษีเนี่ยจะเอามาใช้เพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติจริงๆเนี่ย ทำไมจะต้องไปลดหย่อนภาษีด้วย ก็เสียภาษีแบบเต็มๆไปไปอะไรไปเชียวอะเนาะเพื่อบำรุงประเทศชาติเพื่อบำรุงส่วนรวมอะ อย่างอาตมาทำรายการวิทยุเนี่ยฝากบอกโยมให้ก็ได้ ทีมงานฝ่ายการเงินของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน ต้องจ่ายเงินเพื่อ รายการวิทยุเนี่ยต่อเดือนหนึ่งก็จำนวนไม่น้อยทีเดียว แต่ในจำนวนไม่น้อยเหล่านั้นเนี่ย เรายังจะต้องจ่ายภาษีให้กับกรมสรรพากร ด้วยนะ เราต้องจ่ายภาษีให้กับกรมสรรพากรด้วย แล้วก็มีใบหักภาษีณที่จ่ายด้วย คือมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินไปเพื่อการซื้อสินค้าแล้วก็จ่ายเงินเพื่อการออก ภาษีเพื่อการเสียภาษีในการซื้อบริการซื้อสินค้านั้น อยู่ไม่ใช่น้อยด้วย และทางมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนของเราทั้งทั้งที่เป็นองค์กรเล็กๆเป็นองค์กรที่ไม่มั่งคั่งร่ำรวยแต่ประการใด ก็ยินดีที่จะเสียภาษี เนาะ ยินดีที่จะเสียภาษี ปกติเราทั้งหลายเนี่ยเสียภาษีทางอ้อมอยู่แล้ว เช่น ซื้อของราคา ร้อยบาท เราเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเจ็ดบาท อันนี้เป็นการเสียภาษีเออ วันหวยออกเนี่ยพี่น้อง ทำไมคนจนจึงค่อนข้างจะ ตื่นตัวกันมากนักในวันหวยออก ตอบ จริงๆการเล่นหวยเนี่ยเป็นการเสียภาษีของคนจนนะ ปกติคนจนเนี่ย เงินที่จะจ่ายภาษีเนี่ยไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเพดานรายได้เนี่ยไม่ถึงที่จะต้องจ่ายภาษี เพราะฉะนั้นคนจนก็เลยต้องมีหวยไว้สำหรับเล่น เพื่อจะได้จ่ายภาษีอีกรูปแบบหนึ่ง เดี๋ยวไปจะเข้าใจไหม การเล่นหวยของคนจนการเล่นซื้อลอตเตอรี่ของคนจนเนี่ย เป็นการจ่ายภาษีในอีกรูปแบบหนึ่ง อะเถอะอันนี้คนพูดนี้อาตมาฟังมาจากสุวิทย์เจริญเลิศทวี ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการวิทยุ ส่วนหนึ่งด้วย อันนี้ก็คืออยากจะฝากเพราะนั้นคนที่รวยแล้วเนี่ยจะไม่เล่นจะไม่เล่นหวย โยมจำไว้ คนที่รวยแล้วเนี่ยจะไม่เล่นหวย คนที่มีศักดิ์ศรีในระดับหนึ่งเนี่ยเขาจึงบอกว่าอะไรนะ คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น นายทุนเล่นที่ เอ๊ะปัจจุบันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น นายทุนเล่นที่ <laughs> ก็ก็ลองไปพิจารณาดู คือ เมื่อสักครู่นี้ได้ฟัง เอ็ม ซี พิธีกรพูดเกี่ยวกับเรื่องทรัมป์อเมริกา อาตมาก็อยากจะขออนุญาตนำมอตโต้โพธิรักษ์ มากล่าวต่อกรณีทรัมป์หรืออเมริกา เพราะท่านสมณโพธิรักษ์เคยกล่าวว่า เลวที่สุด ในแผ่นดิน คือหากินกับคำว่าช่วยเขา เลวที่สุดในแผ่นดิน คือหากินกับคำว่าช่วยเขา คือหลายคนเนี่ย มักจะแสดงตนเองเหมือนเป็นพระเอกขี่ม้าขาวดำสนิทวิ่งลุยน้ำฝุ่นตลบ ไปช่วยเหลือประเทศนั้นประเทศนี้ต่างๆนานาแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเลวที่สุด ในแผ่นดิน คือหากินกับคำว่าช่วยเขา อีกครั้งหนึ่งนี่คือมอตโต้โพธิรักษ์ หรือมอตโต้โพธิสัตว์ ฝากให้พี่น้องได้รับรู้ความจริงไว้ คือคนจำนวนมากเนี่ย มักจะมาแสดงออกเหมือนกับว่าเป็นคนมาช่วยคนอื่น มาเป็นพระมาลัยโปรดสัตว์นรกเอาเข้าจริงแล้วตัวเองนั่นแหละเป็นสัตว์นรก อย่างอเมริกาเป็นต้น อันนี้ชัดเจนเพราะว่าอเมริกาไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีคนใดก็ตาม ก็อยู่ในวงจรอุบาทแทบทั้งสิ้น เป็นวงจรแห่งการเบียดเบียนประเทศอื่น บ้านเล็กเมืองน้อยได้รับผลกระทบแม้เขาจะบอกว่าเขาจะมาช่วย เขาจะมาช่วย ประเทศเล็กประเทศน้อยให้พ้นไปจากวิกฤตแบบนั้นแบบนี้ แต่ปรากฏว่าการช่วยของเขาเนี่ย คือการเอามีด มาฟันให้เกิดบาดแผล แล้วก็ประกาศขายยารักษาแผลนั้น ชัดเจนไหมโยม เอามีดมาฟันให้เกิดแผลที่สุดแล้วก็ขายยารักษาแผลนั้น เขาสร้างเงื่อนไขเพื่อจะได้ขายยารักษาแผล เพราะนั้นต้องทำให้เกิดแผลก่อน ถ้าคุณไม่มีแผลคุณเดี๋ยวคุณก็จะไม่ซื้อยารักษาแผลของฉันน่ะ เพราะนั้นเมื่อฉันผลิตยารักษาแผลฉันก็ต้องมีหน้าที่ฟัน คนอื่นให้เกิดบาดแผล เพื่อที่ฉันจะได้ขายยารักษาแผล เพราะนั้นอุตสาหกรรมการค้าเนี่ยจีนเขาก็พยายามทำเนี่ย แต่อุตสาหกรรมการค้าเนี่ยอเมริกาเนี่ยพยายามทำ โยมสังเกตเห็นไหม ทำไม อิสราเอลเนี่ยจึงเหิมเกริมนัก คำตอบคือมีอเมริกาหนุนหลัง คำตอบคือมีอเมริกาหนุนหลัง เพราะนั้นอิสราเอลจึง โอ้ เขาปฏิบัติจนถึงขนาดที่เรียกว่านะอิสราเอลเนี่ย ท่านผู้นำ เนทันยาฮู ไปพูดที่ ยู เอ็น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ผู้เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น ซึ่งนั่งฟังอยู่ข้างล่างเนี่ย พากันลุกขึ้นจากที่นั่ง และบอยคอตไม่ฟัง เนทันยาฮูเลยทีเดียวอะไม่ฟังผู้นำอิสราเอลเลยทีเดียวอะ อาตมาเห็นภาพผู้นำอิสราเอลอะ ยืนอยู่ที่โพเดียม ตาแดงก่ำเลยทีเดียวเหมือนกับไม่ได้หลับไม่ได้นอนมานานนะ เหมือนอดตลับขับตานอนมานานนะขนาดนั้นนะ จริงๆชีวิตของ ประเทศใดก็ตามที่อยู่ได้ด้วยการเบียดเบียนคนอื่นเนี่ย ยังไงก็นอนไม่หลับ ยังไงก็ไม่เป็นผาสุก และในที่สุดก็ไม่เป็นที่ยอมรับ ของประเทศต่างๆโดยทั่วไป นั่นถือว่าประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางการรบ ทางแสนยานุภาพค่อนข้างสูงนะ เขา พยายามที่จะ ต่อกรกับประเทศนั้นประเทศนี้ซึ่งอยู่ใกล้เคียงนะไปหมด ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน แต่ก็ปรากฏว่า ที่สุดประชาคมโลกเนี่ย ก็เลือกที่จะมองว่าเขาเป็นผู้ร้าย มากมากกว่าที่จะเป็นผู้ปกป้อง ดินแดน นะเขาพยายามที่จะทำลายแม้กระทั่งปาเลสไตน์ ทำลายแม้กระทั่งฮามาสแต่ก็แน่นอน เราจะไปพูดฝั่งเดียวว่าอิสราเอลเป็นผู้ก่อการเนี่ย ฮามาสไม่ได้ก่อการอะไรเลยปาเลสไตน์ไม่ได้ก่อการอะไรเลยพูดอย่างเดียวมันก็เท่ากับว่าเราเอียงข้างเราถือข้างไป อาตมาก็พูดว่าใครก็ตามที่ก่อให้เกิดสงครามและความรุนแรงโดยเฉพาะเบียดเบียนผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนชราและกลุ่มเปราะบางใดๆก็แล้วแต่ ควรได้รับการประณามโดยประการทั้งปวง เนี่ย ปรากฏว่าประเทศกัมพูชา หรืออาจารย์เทียนวัฒน์มฤคพิทักษ์ได้พูดกับอาตมาว่า เป็นประเทศสแกมโบเดียสแกมโบเดียท่านท่านใช้คำพูดแบบนี้นะขออนุญาตอ้างชื่อท่านด้วยเพราะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ เวลาอ้างชื่อท่านแล้วเนี่ยหนักแน่นกว่าที่อาตมาจะพูดเองนะ ท่านบอกว่าเป็นสแกมโบเดีย คือปกติเวลาพูดถึงกัมพูชาเนี่ยภาษาอังกฤษภาษาสากลเขาเรียกว่าแคมโบเดีย แต่อาจารย์ท่านบอกว่ากัมพูชาคือสแกมโบเดียสแกมเมอร์แหละประมาณนั้นน่ะ คือเป็นประเทศที่อะไรก็ไม่รู้ ยากจน ก็ยากจนเถอะ ทำไมทำไมไม่ทำตนให้น่าสงสารน่าเห็นใจบ้าง ถ้าเป็นเป็นประเทศที่ยากจน เพราะรักษาประเทศให้บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างภูฏานเนี่ยนะเอออย่างประเทศภูฏานเนี่ยยากจนแล้วน่าสงน่าชึ่งน่าทึ่งนะ น่าประทับใจเนาะ อย่างอาตมาเนี่ย ไปประเทศภูฏานมาไม่ต่ำกว่าสองครั้งแล้ว อาตมาเป็นสมณะจน แต่คนรวยเป็นสปอนเซอร์ พาอาตมาไปภูฏานเนี่ย โยมทราบไหมค่าเหยียบแผ่นดินของภูฏานเนี่ย วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเฉียดเฉียดหมื่นเลยนะหมื่นบาทนะ เฉพาะค่าเหยียบแผ่นดินคือหมายความว่า เนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินออกไปเพื่อจะได้ไปสัมผัสประเทศภูฏาน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประเทศจนๆเนี่ย พูดตามความจริงก็คือเฉพาะคนรวยเท่านั้นเนี่ยที่จะไปประเทศจนประเทศนี้ได้คือประเทศภูฏาน แล้วในที่สุดประเทศภูฏานก็กลายเป็นประเทศที่น่ารัก เนาะ อันนี้ดูโดยคะแนนรวมนะแต่กิจการภายในของประเทศเขาที่มีคนซุบซิบซุบซิบมาเนี่ย อาตมาก็ฟังอยู่แต่ก็เถอะนั่นเป็นเรื่องกิจการภายในของประเทศเขาอะ เราไม่เข้าไปจู้นจ้าน แต่ปรากฏว่าประเทศภูฏานเป็นประเทศที่น่ารักเพราะเป็นประเทศที่จน แต่ในขณะเดียวกันก็ภูมิใจในความจน ไม่ใช้วิถีของประเทศตนเองเนี่ยไปเบียดเบียนประเทศอื่นเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ภายใต้ซอกของจีนซอกของอินเดีย ประมาณนั้นนะนะแต่ก็รักษาตนเป็นประเทศเอกราชอยู่ได้ ประเทศภูฏานเนี่ย วัดวังเนี่ยเป็นอันเดียวกันนะพี่น้อง วัดกับวังเป็นอันเดียวกันอยู่ที่เดียวกัน อย่างเราจะเห็นว่าวัดพระแก้วกับวังเนี่ยเป็นที่เดียวกันในประเทศไทยก็มี วัดกับวังนะเพียงแต่ว่าวัดพระแก้วไม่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 ใช่เป็นวัดในความหมายที่พระสงฆ์องค์เจ้า พักอาศัยอยู่เอาเถอะก็ก็ว่าไปแต่โดยนัยยะเนี่ยมีความหมายอย่างเดียวกัน วัดเป็นเรื่องของศาสนา วังเป็นเรื่องของบ้านเมือง พี่น้องพอจะเข้าใจไหม ศาสนากับบ้านเมืองเนี่ยจริงๆต้องเป็นเรื่องเดียวกัน จะแยกออกจากกันไม่ได้ ประเทศภูฏาน เป็นประเทศที่มีวัดกับวังเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รู้สึกเขาจะเรียกว่าซองซองหรืออะไรนี่แหละแต่ก็คือวัดกับวัง อาตมาไปมาแล้ว โอ้น้ำที่ใสสะอาด ก็ไปเห็นที่ประเทศภูฏาน ป่าต้นไม้ที่ยังมีอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โยม ป่าต้นไม้ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเขายังรักษาไว้ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เป็นอะไรที่น่ารักมาก เป็นอะไรที่น่ารักมากประเทศภูฏาน แล้ว ท่าทีของเขาก็ไม่มีท่าทีที่จะเป็นประเทศที่งอแงงัวเงียงี่เง่า เหมือนบางประเทศที่อยู่ชายแดนไทยอะนะ เออจนนะนะแต่ปรากฏว่าเป็นจนที่ไม่ ไม่เจียมเนื้อเจียมตัว โยมว่าไหม จนแล้วก็ไม่เจียมเนื้อเจียมตัว จนแล้วก็งอแง ง่องแง่ง แล้วก็มีลักษณะของความเป็นคนเรื่องมาก เนี่ยเหมือนกับสุนัขน้อยเสียงดังเห่า อยู่เรื่อยเชียวอะอะไรประมาณนี้ แล้วข้อสำคัญก็คือว่าไม่ยึดโยงกับความเป็นจริงไม่ยึดโยงกับสัจจะด้วยสิ นั่นแหละชอบเป็นเด็กเลี้ยงแกะ โกหกว่าหมาป่าจะมากินแกะหมดแล้ว ชาวบ้านมาจะมาไล่หมาป่าก็ปรากฏว่าเด็กเลี้ยงแกะหัวเราะชอบใจเนี่ยตอนนี้ได้ยินว่ามีเด็ก อายุสี่ขวบ ห้าขวบ อยู่ที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนชื่อเด็กชายก้าว นั่งฟังรายการกับป้าเนตรแล้วก็คุณตาไพรัตน์อยู่ เนี่ยเด็กเลี้ยงแกะเนี่ย เลี้ยงแกะ นึกสนุกขึ้นมาก็ตะโกนร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่าจะมากินแกะหมดแล้วช่วยด้วยชาวบ้านก็เลยมากัน